SET Index มันลงมาที่แนวรับพอดีนะครับเส้น50วันแล้วก็ rebound แล้วมันก็มีหุ้นกลุ่มที่เรา
ครับ
หมายปองก็ได้ซื้อกัน จริงๆมันไม่ค่อยลงด้วยนะฮะก่อนหน้านี้เซ็ตลงมาหลายจุดแต่ว่ากลุ่มอย่างกลุ่มธนาคารเนี่ยมันไม่ลงนะฮะพี่เปียก
นะ
มีหนำซ้ำ
ไอตัวที่
<laughs> ครับ
ไอตัวที่ไม่ลงแล้วแบบนิ่งอยู่กับที่คือแบงก์กรุงเทพวันเนี้ยแข็งแรงมากด้วยวันเนี้ย
ครับ คือวันนี้ขึ้นมาชัดๆเลยนี่เป็นกลุ่มธนาคารนี้เรียกว่า มีความชัดเจนมากเลยนะครับนะฮะเนี่ยอย่าง 10อันดับหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
กลุ่มธนาคารล้วนๆเลยครับพี่เปียกมีแซมมาบ้าง มีแดงด้วย <laughs> แต่แดงนี่ต้องเข้าใจนะครับผมพูดหลายครั้งแล้วว่าแดงมันก็มีมันมี indicator ค้ำอยู่ KBank วันนี้ขึ้นมา 2% BBL 3% SCB 1% กว่าๆ Tisco นี่แหม ทำ new high นะพี่เปียก
ครับ
3.4% นะครับ KTB 2.8% นะนี่ก็เป็นกลุ่มธนาคารเรียกว่าล้วนๆเลยแหละนะครับในภาพรวมก็
ครับ ครับ
เลย สอบถามพี่เปียกว่าเอ๊ะ เซตมาขนาดนี้ขึ้นมาอย่างนี้นี่เรากลัวไหมครับพี่เปียกถ้าภาพรวมแล้วนี่เราแต่เราสู้ไปแล้วแหละคือพี่เปียกออกแนวรับมาให้แล้ว
เราดี <laughs> เรา เราดีใจมากเลยที่มันลงมาเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะผมได้ออกแนวรับได้นะไอ้ไม่ขึ้นไม่ลงเนี่ยผมไม่กล้าออกแนวรับ
ครับ ครับ
ไอ้จันทร์วันอังคารวันพุธเราก็ออกวันนี้ก็มีนะ
ครับ
วันนี้มีบอกด้วยนะวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์นะครับพี่เปียกให้แนวรับมาวันจันทร์วันที่มันลงแรงๆก็จันทร์อังคารนะ2วันเนี้ย
ใช่วัน
วันจันทร์หยุดวันอังคาร
วัน
จันทร์หยุด
ค่ะ
อังคารนะวันอังคารวันจันทร์หยุดใช่ครับวันอังคาร
เหมือนวันศุกร์ผมก็จะให้ไว้ชุดหนึ่งด้วยนะ
ใช่ครับ
จำไม่ได้
จะเป็นกลุ่มพวก
ให้ไว้ชุด
เป็นกลุ่มพวกปิโตรที่มันย่อมาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะมีครับ
ครับครับ คือเราสนใจอยู่แล้วคราวนี้ จริงๆวันนี้กลุ่มแบงค์ที่ขึ้นเนี่ย มันเกิดมาจากว่ากลุ่มแบงค์ที่อเมริกาเขาขึ้นตอน rebound เนี่ยครับ
อืม
เราก็เลยคิดโดยหลังๆเราจะอิงโครงสร้างการเคลื่อนที่ของหุ้นในอเมริกาโดยของเรามันมีแบงค์มีพลังงาน มีสื่อสารนะครับแล้วก็มีพวก ปิโตรเคมีพวกเนี้ย มันจะเยอะแต่ว่ารอบเนี้ยที่ธนาคารที่อเมริกามันขึ้น
ครับ
เราก็เลยขึ้นด้วยอันนี้ไอ้ขึ้นเนี่ยเราเข้าไปดูในรายละเอียดเนี่ย ก็จะพบว่ามันก็ยังติดแนวต้านอยู่นะ เพราะฉะนั้นขึ้นมาก็เราอาจจะต้องขายทรัพย์ทำกำไรไปบ้างนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้มันก็จะมีอันนี้การที่เราไม่ขายเลยเนี่ยมันจะทำให้เราอึดอัดตอนที่มันลงมาครับ
มา เดี๋ยวดูกราฟซะหน่อยฮะจะได้
ได้ครับได้ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นธนาคารนี่แหละครับแล้วก็
เอา ครับ
เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือก็จะไปดูกลุ่มอื่นให้อ่ะมันหมุนซะแล้ว
วันนี้ ที่กรุงเทพวันนี้ฝนตกหนักมาก
โอ้ที่นี่เหมือนกันครับพี่เปียกนี่เพิ่งหยุดไป ผมก็ไม่แน่ใจสัญญาณเหมือนกันก็พยายามประคองอยู่
อืม ใช่ คือผมไม่แน่ใจว่าเราจะจบหน้าฝนไหมหมอ
<laughs>
มันหนักเลยนะมันหนักทุกวันเลยนะ
ใช่ครับ
น้ำท่วมเลยที่กรุงเทพเนี่ย
ไปอยู่กรุงเทพ3-4 วันนี้โอ้เป็นสัปดาห์เลยนะสัปดาห์ก่อนนี้ไปผ่าตัดเสร็จแล้วก็ไปอยู่ไปรอทำงานที่นู่นเลยโอ้โหตกทุกวันเลยพี่เปียก
รถติดไหม รถติดไหมหมอ
โอ้เป็นธรรมชาติเลยครับ <laughs> กรุงเทพกับรถติดนี่
เออ
ยิ่งฝนตกนี่ยิ่งไปใหญ่เนี่ยฮะอันนี้ SCB ครับพี่เปียก
ใช่ใช่คราวนี้แนวต้านมันก็คือประมาณ132นะคิดว่าคงไม่ข้าม
ครับ แถวๆนี้ครับ
คิดว่าคงไม่ข้าม
อืม ก็ดูขายไปก่อนนะครับพี่เปียก
ครับครับครับแนะนำอย่างนั้นนะครับแบงก์เทพนี่ก็ติดอยู่
แถว 156 ครับ
เนี่ยครับแถว 156เนี่ยยันย่านเนี้ย
ครับ
คือมันไม่ต้องเป๊ะๆนะครับดูแล้วกำไรพอใจก็ออกไปก็ได้มันจะได้ไม่ง่ายมันจะได้ขายง่ายหน่อย
ครับแล้วก็ K-Bank
ไม่งั้นเราก็จะมาคอยหาขายสูงสุดมันเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็ติดอยู่172เนี่ยครับ
ครับประมาณนี้นะครับ
มาเนี้ย
นักทุนดูแนวต้านนะฮะที่พี่เปียกชี้นะครับเพราะว่าก็เป็นตัวที่พวกเรา
มัน ครับ
ซื้อมาซื้อเก็งกำไรนะพี่เปียกให้แนวรับเก็งกำไรมาแล้วก็นี่ฮะ KTB ครับ
ครับ
เนี่ยตัวนี้เพิ่ง rebound วันนี้เลย
อันนี้เคมียังไม่ค่อยขึ้นยังไม่ค่อยขึ้นจริงๆก็แถวแถว24 50ตรงเส้น50อ่ะ
ครับ
ยังเล่นได้อยู่จริงแล้วถ้าลงมานะ
ครับ แล้วก็มีทิส
มันมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งทำ all time high คือตัวที่บอกกำลังคีเนี่ย
นี่ฮะทิสโก้นะนี่ครับ
เวลาที่มันผ่านแนวต้านสำคัญตรง103 บาทนะครับ
นี่ฮะตรงนี้ครับ
มันเป็นหุ้น all time high
นี่ฮะตรงนี้
แรงซื้อมันจะแข็งแรงมากๆแบงค์ทุกตัวนะครับถ้าข้าม new high ได้เป็นหุ้น all time high เนี่ยก็จะแข็งแรง
คือ 107นี่มันมีที่มาที่ไปฮะ107นี่มีที่มาที่ไปมันเป็น
ครับแต่ติดแนวต้าน ครับ
จุดสูงสุดที่ทำไว้นะครับเมื่อวันที่ 2 มกราคมปี
ครับ
2020 นะฮะต้องเรียนให้ทราบ
ครับ
ไอ้ 107 เนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะฮะนี่ฮะ
ครับครับ แล้วก็ดู ตอนนี้ถ้าดูนี่กราฟ week ใช่ไหมครับเนี่ยกราฟมันเนาะกราฟมันเลยนะ
อันนี้เป็นกราฟเดือนเลยครับกราฟเดือนเลยครับเพราะว่ามันจะได้เห็นภาพไอ้ที่เป็นแนวต้านแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นแรงวันนี้ KKP ครับ
ครับก็ติด KKP น่าจะติดอยู่กราฟมันละมั้งครับนะกราฟ day มันทำ all time high ไปแล้ว
ใช่ครับกราฟ week ก็ทะลุไปแล้วครับพี่เปียกเหลือแต่กราฟมันครับพี่เปียก
กราฟ week ชนตรงไหน กราฟ week ก็ทะลุดูดีนะ
กราฟมันก็จะอยู่ประมาณ66 บาท
72
67 บาทถึง74ครับประมาณนี้ครับ
แถวๆนั้นก็ดูขายนะครับเพราะเป็นแนวต้านสำคัญยังไม่เคยข้ามมาเลยนั่นน่ะ
นี่พี่เปียกเราเล่าอดีตให้ฟังหน่อย ผมยังจำในห้องไลน์ได้เลยนะ ไอ้วันที่ 37 บาทไอ้36
เออ
บาท50 37 บาทนี้ห้องไลน์พวกเรานี่โอ้โหลูกค้าเรานี่ยิ่งกว่านั้นอีก
กันนำ กันนำ
เนี่ย
กันนำ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณดูวันนี้นะ สิ่งที่เราพยายามบอกลูกค้าคือว่า ถ้าหุ้นปันผลชั้นดีแล้วลงมาที่แนวรับแล้วปันผลดีมากๆนี่นะฮะ ไม่เคยผิดหรอกครับ เนี่ยแล้วท้ายที่สุดเราก็ได้ทั้ง
อืม
capital gain ได้ทั้งปันผลคือมันไม่ขึ้นตั้งนานเราก็ได้กินปันผลอย่างเงี้ย เนี่ยพอขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ดูขายครับวันนี้ก็ให้ลูกค้าขายตัวนี้ไป
ครับ
ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวไปขาย
ครับ
overbought ในกราฟเดือนครับพี่เปียกแล้วก็จบรอบฮะแยกย้ายกันได้แล้ว
อ่าก็แยกย้าย
ครับ แล้วก็มี ตัวของ TCAP ตัวนี้ก็อาจจะช้ากว่าเขาหน่อย นะเดี๋ยวให้พี่เปียกดูทั้งกลุ่มเลยก็ได้
อ่าตัวนี้ไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยเด่น
นะฮะวันนี้วันก็แอบมาช่วงท้ายตลาดนี่ฮะ
ครับครับ ก็ ครับก็ติดแนวต้าน52อยู่
rebound ตรง ครับก็ดูขายตรงนี้เหมือนกันนะครับนะ
ครับครับ
แล้วก็มี TTB นี่ไม่มาเท่าไหร่นะครับพี่เปียกตัวนี้ ตัวน้อยตัวนี้ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นี่ฮะ
เออ TTB ก็ปันผลไปแล้ว
ครับคนละทาง
ก็ลงมาที่
ครับ
อันนี้คนละทางกันเราก็ คือเราก็ไปเล่นทางขึ้นน่ะ
ครับ
เราก็ไม่ค่อยเล่นทางลงอันนี้ยกเว้นว่าเราจะเอาปันผลเขาก็ต้องรับใต้บาท80ลงไปนะผมนะ
ใช่ครับบาท82ลงไปก็ถึงบาท 75 นะครับ
เออ เออถึงจะคุ้ม ใช่ใช่โซนนั้นเราไปรับปันผลกัน
แล้วก็มีตัวน้อยสุดอย่างเบ ตัวนี้ก็เพิ่งขึ้นมานะครับพี่เปียกนี้ก็ไปได้ดีครับพี่เปียก
ครับ
เนี่ยตัวนี้ก็ไปได้ดีไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าติดตรง 24.6 ก็ดูขายนะครับดูขาย
อ่า ครับครับ
สรุปแล้วกลุ่มธนาคารทั้งกลุ่มนะครับที่ขึ้นมาพี่เปียกก็แนะนำขายที่แนวต้านเดิมนะครับ
ครับผม
ก็ขายดูขายไปก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที
ก็ ครับมีตัวโดนทุบอยู่สองตัวคือปูนใหญ่กับปตทสผ
ครับเดี๋ยวดูกราฟ
ไม่รู้ว่าปตทสผจะน่าจะได้ปันผลนะมั้งราคานี้
ใช่ครับ
ราคาตรงนี้ปันผลประมาณ
ครับ
7%ค่ะราคาสผนะคะ
เออพี่ว่าน่าจะ ใช่
108 บาทปันผลทั้งปีปีหน้า 7%ค่ะ
เดี๋ยวดู
ครับก็น่าก็นี่